นะครับก็หวัดดีพี่ๆมัน หนาๆเหมือนเดิมนะครับก็ห่างหายไปประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปให้ดูเลยนะไม่ใช่อะไรหรอกคือ ปลูกอ้อยครับนะมัวแต่ปลูกอ้อยมัวแต่ทำอ้อยครับแล้วรดน้ำอ้อยอีกนะครับ ก็เลยค้างงานลูกค้าบ้างนะครับบางทีลูกค้าโทรมาก็ อยากได้ของเร็วนะครับก็ ผมไม่มีเวลาทำนะผมก็เลยแนะนำไปหาเจ้า อื่นนะครับก็ตอนนี้ก็พร้อมรับใช้ประชาชนแล้วครับ นะ ก็นี่ เป็นงาน บ่วงเดียวครับดักทางสายดักทางตัวเมียครับตัวนี้ N เบอร์70นะครับดักทางตัวเมีย ไม่พูดผิดครับไม่ใช่ดักทางตัวเมียเนี่ยทำอ้อยเยอะหลงลืมไปหมดแล้วครับสมอง ตัวนี้คือล้อมไก่ตัวเมียนะครับนี่ล้อมไก่ตัวเมียครับ ติดดีมากๆนะครับ N เบอร์70นี่ใครที่ชอบต่อไก่ใช้ตัวเมียต่อนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ต่อปลายเนียนๆเลยครับต่อปลายด้วยสาย PE นะครับ N 70 N สีน้ำตาลนะครับน้ำตาลออกใบไม้แห้งเลยนะครับ ส่วน พันหลักก็เป็นสีน้ำตาล คือพูดง่ายๆนะครับน้ำตาลยกชุดเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับงาน หลักก็เป็นหลักสแตนเลสแท้นะครับขนาด2มิลนะเจียแล้วขัดเนี่ยเนียนๆครับแหลมๆครับผมนี่ แหลม แหลมเหมือนเข็มเลยนะครับขัด คือถ้าเราไม่ขัดนะครับมันจะออกสากๆนะครับแล้วมันจะทำให้ เวลาใช้ไปนะครับมันจะถูกับสายเมนนะครับถูกับสายเมนปุ๊บ มันจะเป็นขุยจะทำให้ขาดง่ายนะครับจะใช้งานได้ไม่ใช่ เป็นแบบ ระยะยาวนะครับใช้แบบแป๊บเดียวก็ได้เปลี่ยนแล้วครับนะแต่ว่าถ้าเราขัดดีๆเนียนๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆได้เลยนะ นี่การพันหลักก็จะประมาณนี้นะครับ สายสีน้ำตาลนะครับหยอดกาว อย่างที่ผมเคยบอกนะครับหยอดกาวแค่บนนะครับ2หยดแล้วกาวมันจะวิ่งลงมาปุ๊บถึงนี่นะครับ ข้างล่างก็หยด2หยดก็ได้ครับวิ่งมานี่นะครับ ส่วน ต่อสายเมนตรงนี้นะครับเงื่อนที่ต่อสายเมนเป็นเงื่อนตายนะครับ ผูกแล้วเนี่ยแกะยากครับแค่ดึงให้แน่นก็พอไม่ต้องหยอดกาวนะครับ จุดที่ผมเคยบอกตลอดนะครับจุดที่ไม่ควรหยอดกาวเลย ก็คือตรงต่อสายเมนตรงนี้ครับขึ้นสายเมนนะครับห้ามหยอด แล้วก็สาย PE นะครับตรงที่เข้มๆเนี่ยห้ามหยอดกาวเด็ดขาดนะครับนะไอ้ที่เข้มๆเนี่ยไม่ใช่ผมหยอดกาวนะผมแค่ดึงให้แน่นนะครับ แน่นขนาดไหนครับแน่นจนนี่ดูครับ PE สีเขียวจนเปลี่ยนเป็นเขียวเข้มแล้วครับนะแน่นมากๆครับ ห่วงก็ใช้เป็นห่วงทองเหลืองนะครับ นี่ห่วงทองเหลืองเป็น ห่วงเล็กๆนะครับ นี่กล้องไม่โฟกัส นี่ ดัดเป็นวงเล็กๆนะครับเท่ากับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับติดแล้วไม่หลุดนะครับหลุดยากนะ ยกเว้นกรณีที่บางทีก็มีหลุดบ้างนะครับยกเว้นที่กรณีที่มันติดนิ้วนะครับมันอาจจะสะบัดสะบัดเพราะว่าขาไก่มันจะ นิ้วไก่มันจะเรียวนะครับมันก็อาจจะมีหลุดบ้างแต่ถ้าเข้าข้อเนี่ย ไม่มีหลุดแน่นอนผมรับประกันได้เลยนะครับจริงๆผมต่อผมก็ไม่เคยหลุดสักทีนะ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะไม่เคยโกหกนะ ผมต่อไม่เคยหลุดเลยนะครับสายอ้อมตัวเมียนะครับนี่ N70 นะครับ31หลัก31บ่วงครับยังไม่ได้ใส่รังเก็บรังเก็บอยู่นู่นครับนี่รังเก็บอยู่นี้นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ใส่รังเก็บให้ดูเพราะว่า ผมจะมารีวิวให้ดูชัดๆไปเลยนะครับว่าของ ก่อนส่งมันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่อันนี้เป็นงานผีเสื้อนะครับล้อมไก่ตัวเมียเหมือนกันเลย นี่ ไปด้วยกันนะครับคือ2ชุดเนี่ยไปด้วยกันเจ้าเดียวกันนะครับ สั่งมาเจ้าเดียวกันนะโดนขากล้องแล้ว นี่งานผีเสื้อก็จะประมาณนี้ครับหยอดกาวเหมือนกันครับผูกสายเมียนเหมือนกัน งานออกจากมือผมทุกชุดไม่ต้องกลัวนะครับมาตรฐานแน่นอนนะครับนี่ เนียนๆครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ งานบ่วง5นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ล้อมตัวเมีย N70 นะครับ ใครที่ชอบเล่นไก่ตัวเมีย นี่ไม่ควรพลาดนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ N7 ชุดนี้ N70 ทุกชุดเลยนะครับ นี่เก็บแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ชุดนี้41หลักนะครับ41หลัก41บ่วงนะครับงานล้อมตัวเมีย นี่ งานจะประมาณนี้ครับผม นี่งานหลักบ่วงเดียว เก็บให้เรียบร้อยครับผม นี่อีกชุดหนึ่งครับ เก็บ2ชุดนะครับแล้วก็มารีวิวให้ดูที่ยังไม่ได้ใส่ รังเก็บนะครับ2ชุดเหมือนกันนี่งานประมาณนี้เลยนะครับเก็บสายเมนเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ของถึงมือลูกค้าถ้าแกะกล่องออกมาของไม่ตรงปกโทรหาผมได้เลยนะครับผมรับซื้อคืนเต็มราคานะครับไม่ต้องกลัวผมโกงนะครับ ใครที่สะดวกโอนก็โอนนะครับใครที่ไม่สะดวกโอน เก็บเงินปลายทางก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ยากเลยนะครับ นะเบอร์โทรผมก็อยู่นี่ครับจ้าหน้ากล่องอยู่แล้วครับถ้าของไม่ตรงปกหรือของ ยังไม่ได้อย่างที่ผมพูดนะ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวซื้อของกับผม สนใจแบบไหนครับคืนแขวนคืนหลักนะครับของดักนกกวักก็จะเป็นคืนแขวนนะครับก็ยังไม่ได้ผมไม่ได้เอามาให้ดูอยู่ในข้างในนะครับก็ดักนกกวักติดดีถ้าใครชอบใส่นกกวักก็ แนะนำเป็นคืนแขวนเลยครับ ถ้าใครชอบเป็นไก่ก็จะแนะนำเป็นคืนหลักโดยมากกว่านะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเย็นแล้วครับผม ก็หายไปห่างหายไป1 อาทิตย์ลงคลิปให้ดูแล้วไปดูด้วยครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวแพ็คของส่งแล้วครับผมสวัสดีครับมันมาทุกชุดครับผม